สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผมครับ บ่าวเฒ่าจะพามาตามตรงงวดครับคุณพ่อใจดีครับพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ผ่านมาครับคุณพ่อใจดีให้แนวทางมาเจ็ดเก้าห้าเด้อครับผมกับมาหาเก้าบนตรงๆครับ ก็มีท่านผู้ชมครับมี เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมฝากถามเบอร์โทรบ่าวเฒ่ามาจดเอาเด้อครับบ่าวเฒ่าจะให้เบอร์โทรไว้ครับผม ศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้ากับฟังอีกครั้งเด้อครับผม ศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้าครับ เพื่อท่านผู้ชมครับเพื่อ เอฟ ซี ทั้งช่องอยากจะสอบถามอย่างกับติดต่อมาได้เด้อครับผมครับเอาไปฟังนำกันครับ ว่าคุณพ่อใจดีครับเพิ่นได้แนวทางมาหรือยังเนาะครับผมเป็นเลขมีที่มาเด้อครับผมงวดที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่นกะเว้าให้ฟังแหละครับผมว่าแนวทางของคุณพ่อเพิ่นได้มาจากไสเนาะพี่น้องครับไปตามกันต่อไปเบิ่งนำกันไปฟังกันต่อครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ไปฟังนำกันครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับผม
ค่ะคุณพ่อ
ครับผม
ครับ หมู่บ้านเนาะครับเนาะครับ แนวทางของคุณพ่อเพิ่นกะถือว่า มาหาเก้า ได้มาเจ็ดเจ็ดเก้าหาเนาะพ่อเนาะ
ครับได้มาเก็บเก้าหา
ครับผมอืม
ได้ไปหลายเป็นไดคุณพ่อ
ครับ
ก็บ่ได้หลายแล้วครับก็พ่อได้แต่ค่าขนมข้าวต้มนั่นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นมันมันมาถือเรียกกันเขาจ่ายครึ่งหนึ่ง
ครับ
เออ มันก็จำเป็นจังใดก็ได้ซ้ำใดก็บุญเฮาซ้ำนั่นล่ะ
ครับผมครับ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็โทรไปหาเพิ่นเอ๊ะเจ็ดเป็นหยังคือเป็นหนึ่งเจ็ดเป็นหยังคือเป็นหนึ่งแล้วบัดโทรถามกันแล้วเพิ่นก็ว่าเออความแสงสว่างเฮาบ่เพียงพอ
อืม ครับพ่อ ครับ
เออเฮาอยากเฮ็ดจังใดเฮาสิพ้อความแสงสว่างให้มันแจ้งไปทางใดคันหลงทางก็ขึ้นมา ขึ้นมานี่ขึ้นมาเพื่อหยังให้มันถูกทาง
ครับ อื
นะเพิ่นว่าเพราะว่าความแสงสว่างเฮาบ่เพียงพอ
ม ครับ
เฮ็ดจังใดแสงสว่างสิเพียงพอให้คิดเอาว่าซั่น
อืมครับผม
เพิ่นว่า
ครับปูเพิ่นว่าแมันบ่ครับคุณพ่อ
เออ เพิ่นว่าจังซั่นแต่ก็ว่าอย่าไป
ครับผม ครับ
อ่าเปิดเผยว่าอยู่ไสอยู่หม่องหันอยู่หม่องนี้ก็บ่ให้ว่า
ครับ
เออให้เป็นตัวตั้งตัวตีคันว่าไปจังซี่ก็คือว่าไปจังซี่โลดเพิ่นว่า
อ่า ครับ
เออแต่ว่าก็สิให้ความสุขเล็กๆน้อยๆกับญาติโยมตลอดไปนั่นละ
ครับ
ว่าซั่น
ปูเพิ่นว่าแมันบ่ครับพ่อ
เออปู่เพิ่นว่า
ครับผม
อ่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะมันเป็นแบบนี้เออ้
อืม โอ ครับ
มันก็เลยสิ โหดผาย
ครับ
เออ อันถือบ่ถือหรือว่าจังไดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะเพิ่นว่าจังซั่น
เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นแนวทางให้คิดเอา
ครับ
ค่ะ
เออ
ตัวเลขก็เกือบมาสามตัวเนาะครับพ่อเนาะ
อ่าครับคันหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันแค่เพิ่นว่าเป็นหัวสั่นหรือหัวยาว
อืม ครับผม
เออแต่บัดนี้ปัญหาเพิ่นว่าความแสงสว่างเฮาบ่เพียงพอ
โอ
เออค้วามแสงสว่างนี่เฮาย่างไปมืดหลายมันก็บ่เห็นมันก็เลื่อนล่างจักสิไปทางถูกหรือทางผิด
ครับ
นะ
ครับ
ท่านไปเบิ่งตัวนี้เออเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะผัดว่าหนึ่งเจ็ดเนาะผัดว่าเพิ่นว่า
อืม ครับ อ
ท่านอยากืให้พ่อแสงสว่างอยากให้
ม
ญาติโยมพ่อแสงสว่างอยากให้มันหูแดงอย่างแก่นี่บ่ให้ว่าอย่าให้ว่าเอตัวนั้นตัวนี้บ่ให้ว่าให้เบิ่งเห็นเป็นตนเป็นตัวโลด
โอ้
ให้หูจักเลย
ครับ
ว่าซีก็เป็นซีว่าหยังก็เป็นหยังไปโลดนะ
อืมครับผม
เพิ่นวางสั้นเพิ่นบ่ให้ว่าเออตัวหยังน้อบ่ให้ถามกัน
ครับ ครับ
บ่ให้เลื่อนล่าง
อืม
เออ แล้วบัดนี้เพิ่นเลยบอก ผมให้ ไปเอ่อทำบุญซื้อหลอดไฟ
ครับ
เขาวัดเด้อว่าซั่น
อืมครับผม
เออผู้ใดเพิ่นว่าคันผู้ใดอยากร่วมทำบุญไปอยากพ่อแสงสว่างตลอดปีหกห้านี่ก็ร่วมทำบุญกันแล้วก็ไปถวายวัดเพิ่นให้เพิ่นติด ให้เพิ่นเปิดให้แสงสว่างจักสามมื้อ
ครับ
เอาก็สิได้พ่อแสงสว่างไปทางใดมาทางใดก็สิได้บ่หลง
อืม อ่า
ค่ะ
อืม
จะได้เห็นชัดเจนจะได้บ่มืด
อ่าจะได้เห็นชัดเจน
โอ
อ่าบัดนี้เพิ่นก็
้
ค่ะ
เว้าจังซั่น
ครับ
อ่าก็เพิ่นก็ว่าเออห้ามฝนตกนี่ตกฟ้าบ่ฮ้อง
ครับผม ครับผม
บัดนี้เฮ็ดจังได๋สิให้ฟ้าฮ้องว่าซั่น
ครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้นี่เพิ่นก็ว่าอยู่ฝนตกฟ้าบ่ฮ้องว่าซั่น
ครับ
ตกฮู้จักว่าฝนอยู่บัดนี้คันอยากให้ฟ้าฮ้อง อยากให้ฝนตกให้มีฟ้าฮ้องเฮาก็ต้อง
ครับ
เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกว่า
อืม
เออซื้อหลอดไฟสมทบทุนซื้อหลอดไฟไปถวายวัดใดก็ได้
ครับผม
เออเอามาให้เป็นผู้นำพาไปถวาย
อืม อ่า
เออไปถวายเพิ่นให้ เอฟ ซี ของเฮานี่ผู้ติดตามเฮานี่ให้เพิ่นพ่อแสงสว่างซะอย่าให้เพิ่นหลงทางย่างไปคันว่าทางมันมืด
ครับ
จักแม่นหนามจักแม่นอีหยังก็เฮาก็บ่ฮู้จัก
ครับ
เออเพิ่นจะให้ย่างไปดีๆงามๆเห็นหุงเห็นใสเบิด
อืม ครับผมอืม
ว่าซั่น ความหมายเป็นจังซั่น
อ่างวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่ากะ
เออ งวดที่ผ่านมา
เพิ่นว่าเจ็ดเก้าหาบ่าวเฒ่าก็ว่าเจ็ดหาเก้าครับไปสรุปให้เอฟ
แม่น
ซี เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเอ้าบ่าวเฒ่าเพิ่นบอกเจ็ดเก้าหาคือบอกว่าเจ็ดหาเก้า
เออ
กับ
นั่นแหละครับ
กับตัวเดียวกันแล้วเนาะครับคุณพ่อ
นั่นตัวเดียวกันครับ
อ่ามันก็มาหาเก้าตรงๆ
ครับ แต่เพิ่นก็บอกว่านั่นมันจังใดมันก็
โอ้ครับ
เอ่อเพิ่นก็ว่ากะสิไปเรื่อยๆครับก็มีดีแน่นอน
ครับ
อ่ามีดีแน่นอน
แล้วงวดนี้ปู่เพิ่นว่ามื้อใดก็ครับพ่อ
เอ่ออีกจากมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อ
อ๋อ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
ครับ
ครับ
อืม ครับ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นว่าจั่งซั่น
มืออื่นมือครับผม
ครับ
มันไปตรงกับเลขกันเนาะพ่อเนาะ
มันไปตรงกับเลขกันเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นก็บ่ได้ไปสอแสวงหาอิหยังดอกเพิ่นก็
ครับ
เอ่อสมาธิเพิ่นดีเพิ่นก็นิมิตเพิ่นเพิ่นว่าจังใดก็ต้องตามเพิ่นนั่นล่ะ
ครับอ
อืมนั่นล่ะเพิ่นืก็บอกว่า
ม อ่า
อ่ามีทางเดียวที่เฮาสิแก้สิให้มันได้ อยู่ซุ่มกินเย็นสู่คน
อ่าครับ
เออให้เพิ่นได้มีกำลังใจสู่ต่อไป
ครับ
ค่ะ
งานการช่วงนี้ก็ลำบาก
ครับผม
หากินก็ลำบาก
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากโปรดภายแน่
ครับผม
เออ อยากให้ไทบ้านไทเมืองเพิ่นนี่ก็อยู่ดีกินดีแน่จักหน่อย
ครับ
อย่าให้คิดหลาย
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
เพิ่นก็เลยวางสั้นให้พากันสมทบทุน เล็กๆน้อยๆก็ไปพากันไปถวายวัดซาให้มันเห็นหุงเห็นใส
อ่า อ่า
มันมืดมาโดดแล้ว
แนวไหนมันแจ้งมันสว่างกัดอันนั้นแม่นบ่ครับปู
แมน
คุณ
แมนครับ
เพิ่นว่า
พ่อคุณพ่อคะอันคือว่าเฮาไปถวายวัดใดก็ได้บ่ค่ะหรือว่า
วัดใดก็ได้
เอาไปถวายวัดที่เพิ่นอยู่นั่นบ่ค่ะหรือ
ครับ
บ่ครับเพิ่นบ่ได้เจาะจง
ว่าจังใดค่ะ เพิ่นบ่ได้เจาะจงเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้เจาะจงครับ
ค่ะ
ครับ
ครับบ่ได้เจาะจง
อืม
อ๋อค่ะ
เออคันว่าซั่นก็สิ
หรือหรืออยากจะทำบุญกับเด็กกับหยังกะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่
เฮ็ด
ก็แล้ว
ครับ
อ่า
แต่โอ้ค่ะ
อืมก็สิสมทบมาทางผมก็ได้บ่เป็นหยังผมก็สิ
อ่า
ค่ะ
นำไปคือเก่านำไปทำบุญคือเก่า
อ่า ครับท่านผู้
ค่ะ
เออ
ชมผู้ใดจะ ครับ
เออคันเพิ่นจะ
ฝากผ่านมาหรือให้ทั้งคุณพ่อนี่ก็ได้เด้อครับผม
ก็ได้ก็ได้ครับ
ครับ
อืมฝากมาให้ผมผมก็สิไปทำบุญตามที่เพิ่นบอกกันละ
อืม ครับ
เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิถามว่าเออทำบ่
ค่ะ
เออก็จะได้บอกเพิ่นเออ
ครับ ครับผม
เออมีผู้ฝากทำบุญนำบ่ล่ะเพิ่นอยากเป็นอัน อิหยังล่ะเพิ่นว่าน่ะอัน
สะพานบุญบ่พ่อ
สะพานบุญหรือว่าอีหยังให้มันมาอยู่อันนึงอันเดียวกัน มานํกันบุญร่วมกันนะว่าง่ายๆบุญ
ครับผม
ทำบุญร่วม
ร่วมกันเออ
ครับ
กันเนาะค่ะเนาะ
ทำบุญร่วมกัน
ค่ะทำบุญร่วม
ครับผม
เออคันผู้ใดอยากร่วมกับพ่อ
กัน
อ่า
ใจดีก็เออโอนมาเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกว่าเท่าใดเท่าใดเพิ่นบอกว่าให้คันเพิ่นโอนมาแล้วก็ไปทำบุญให้เพิ่นเด้อ
ครับ ครับ อ่า ครับผม
เออผู้มีบารมีผู้สิมีโชคไปนะไปทำบุญให้เพิ่นซะว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ หรือจะติดต่อเด้อครับสอบถามมาได้เบอร์โทรบ่าวเฒ่า
อืม เออ
ศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้าครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
ศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้าเด้อครับจดเอาครับผมนะครับเพื่อเพื่อ
นั่นล่ะผมก็ไปนำแนวทางมาให้แล้วก็
ครับ
สอบถามมาเพิ่นก็ว่าเอ๊ะผมก็สอบถามอยู่ว่าเอ๊ะ อาจารย์เพิ่นก็อยากไปหาบ่
ครับ
เพิ่นอยากรู้จักซื้อวัดบ่
ครับ
ค่ะ
เอาจังซั่นล่ะบ่ได้ให้ยากให้เย็นอีหยังแล้วก็
ให้ ค่ะ ให้ติดต่อทางคุณพ่อใจดีเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ
แม่นให้ติดต่อทางนี้โลด
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ เพิ่นก็สิมีหยังเพิ่นก็สิบอกนะ
อืมครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าคันมันน่ะมันคนน่ะคันมันเป็นหยังมามันวุ่นวายสมาธิบ่มี
ค่ะ
ครับ
มันหลายต่อล้นแล้วมัน
ครับ
บ่อยากอีหยังหั้นนะเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะแต่เพิ่นก็สิปล่อยออกมาให้เรื่อยๆแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ปล่อยครับปล่อยก็
คุณพ่อโอ้ค่ะ
ถ้าเพิ่นก็ว่าก็ หน่อยครับหน่อยหน่อยที่ว่าสิพลาดแต่ที่ติดตามที่ตามมานี่ก็ บ่คิดว่าสิพลาด
ค่ะ
หน่อยที่สุดสิพลาด ถ้าบ่ซั่นก็ขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้น
อืม โอ้ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้เลขหลายคู่เด้ให้เลขมาตัวเดียวอันเดียวเม็ดเดียว
ครับ
มาก็บ่ได้ว่าตัวนั้นตัวนี้ให้เฮาพิจารณาเอา
อืมครับผม
ว่า ตัวใดงวดนี้ก็ถามว่า ให้ทั้งล่างทั้งบนก็บ่รู้หรือสิให้ทั้งบนก็บ่รู้
อ่าครับ
อ่า
ก็ต้องรอเนาะค่ะเนาะ
ลองไหมก็ต้องรอครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นสิให้นี่ก็ว่าก่อนสิให้นี่ให้ไปทำบุญใน อ่า
เพิ่นว่าแสงสว่าง
ครับ เอาเอาเอาแสงสว่างแก่เฮาซะก่อนเพราะว่าเฮาไปไอ้ขึ้นเบิ่งเด้อเฮาย่างไปไสนี่บ้านหลังนี้อยู่ไสนี่เฮาบ่ฮู้จักมันมืดนะมันมืด
อ่า ครับ ครับ
มันมืดแสงสว่างบ่เพียงพอ
ครับผม ครับ
เออเพิ่นต้องการแสงสว่างให้เพียงพอนั่นล่ะเพิ่น
อืม อืม ครับผม
แล้วเฮาก็สิ เออมีโศกมีไส้นำกันมันสิบ่ได้ลงหน้าลงหลังบ่ได้
อ่า อ่าหรือกระทำบุญน้ำเด็กน้อยอย่างสิเนาะครับครับ
ครับ ครับ ก็คือว่าเว้าไปแต่คลิปแรกพุ่นล่ะครับทำบุญกับ
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อย
ค่ะ
เออผู้ใดสิสมทบสมทบทุนมานี่ก็
ถ้าไผ ครับ
ถึงผมก็ได้ผ่านเบาอันนี้ไปเบาเท่าก็ได้
อ่าบ่าวเฒ่าครับ
ค่ะ
ครับผม
ผ่านแม่แม่หมูน้ำโชคก็ได้
ค่ะ
ครับก็จะได้ร่วม
ผ่านมาเพิ่นก็จะรวบรวมมาให้ผมผมก็จะได้เอาไป
อ่า
ค่ะ
ถวายครับ
ครับผม
ให้ไปแจกคือเอาครับผม
ครับติดต่อทั้งบ่าวเฒ่าน้ำอ่าบ่าวเฒ่า Channel หรือแม่หมูผ้าโชคก็ได้เด้อครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผม
อืมนั่นแหละ
ครับถ้าอยากจะทำบุญครับ
ครับ
กับคุณพ่อเพิ่นเนาะครับ อ่าคุณพ่อเพิ่นก็จะได้นำไปทำบุญต่อแหละครับผมครับติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนะครับผมศูนย์
ค่ะ
หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าครับเนาะคุณพ่อครับเพื่อท่านใดอยากจะ
ครับผม
ทำบุญนะครับผมครับกงวดนี้ปูเพิ่นว่าประมาณอีกสองมือ
ครับผม สองมือครับผมอีกสองมือ
ครับ
ค่ะ
มืออื่นมือฮื้อครับผม
ครับผม
อืมมีดีแน่นอน
อืม
ค่ะอดใจรอไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อดใจรอบ
บ่โดนเนาะค่ะ
อ่า
โปรด
เนาะก็จะได้
ครับผม
ติดตามนะครับโปรดติดตามและอย่าลืมช่อง
ค่ะ ค่ะ
อ่าบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่า Channel ครับ
Channel กับแม่หมูพาโชคนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พยายามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนน้ำแน่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นไปหาแนวทางที่ดีๆมีแต่สิ่งดีๆมาให้ เอฟ ซี ของเฮา
ครับ
ค่ะ
อ่าจังใดก็ฝากไว้ในเด้อครับเด้อเอา
เอา ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อ
ค่ะ
ครับครับผมครับ
ใจดีด้วยครับผม
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถาติดตามนะครับคุณพ่อว่าปูว่าอีกประมาณสองมือนะครับคุณพ่อเนาะ
ครับสองมือ
ครับผมจะได้ตามน้ำคุณพ่อใจดีมาให้ด้วยครับผมคลิปนี้กับซัมนี่สวัสดีครับ